คิดเรื่องอวกาศกับ เอ่อ เวียนว่ายตายเกิดอะค่ะ แล้วมันมีวันหนึ่ง หนูก็รู้สึกกลัวขึ้นมาว่า เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดตลอดไปหรอตามเวลาของอวกาศที่มันเป็นอนันต์นะคะ แล้วทีนี้หนูก็แพนิคขึ้นหนักมาก หนูก็กลัว แล้วหนูก็เลย ตั้งจิตกับตัวเองว่า เออ ถ้า ถ้าจะต้องอยู่ตลอดไปอ่ะ ให้ ให้ตายตอนนี้เลยสิ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วมันก็ไม่ตายใช่ไหมคะ แล้วก็มัน มันเป็นการหนูไปเป็นการไปทำเหตุอะไร หรือเป็นเหตุปัจจัยอะไรหรือเปล่า หรือหนูไปท้าทายอะไรหรือเปล่าคะ เพราะว่าหนูกลัวว่า ถ้าหนูตายไปหนูจะได้อยู่ตลอดไปอะค่ะ แบบจิตอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือเราไปกลัวอะไรอ่ะมันมันกลัวไปเองมันคิดไปเองเราก็อย่าไปคิดดิ
ค่ะ
คือทุกคนมันต้องตายไม่มีใครไม่ตายเราบอกว่าเรากลัวความตายเพราะกลัวว่ามันจะอยู่ไปเวียนตายเวียนเกิดไปตลอด แต่พระพุทธเจ้าสอนวิธีการไม่ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดเราปฏิบัติดิ
หนูพยายามนั่งสมาธิค่ะอาจารย์ แบบพยายามนั่งตามที่ที่อาจารย์สอนเลย แต่ว่ามัน มันก็แพนิคขึ้นทุกครั้งเลยอะค่ะ
มันจะแพนิคได้ยังไงแสดงว่าเราไปนั่งคิดเราไม่ได้หยุดคิด ใช่ไหม
ค่ะ มัน มัน มันไม่สามารถหยุดคิดได้ หนูก็พยายามที่จะกำหนดพุทโธ กำหนดเข้าออกอะค่ะ
เราทำยังไง
ก็นั่งสมาธิแล้วก็หลับตา แล้วก็พอมันมีความคิดนี้เข้ามาก็ไม่สนใจมัน แล้วก็พยายามพุทโธ พุทโธอะค่ะ
อืมแล้วยังไงต่อ
แล้วมัน แล้วอยู่ดีตัวมันก็สั่นกลัวค่ะ หายใจเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดอะไรอ่ะ
อืม มันคงจะไปคิดถึงตรงนั้นว่า หนูไป ลบหลู่อะไรไปท้าทายอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าแล้ววิธีการทำให้หยุดคิดทำยังไง
ก็ต้องกลับมาพุทโธ
เออแล้วกลับมาพุทโธไหม
กลับมาพุทโธค่ะ
เออแล้วยังคิดอยู่ไหม
ยัง ยังกลัวอยู่นิดนึงค่ะ
เออตอนที่พุทโธอะคิดไหม
มันก็มีบางทีที่คิดบ้างค่ะ
เวลาที่ไม่คิดอะมันกลัวไหม
เวลาที่ไม่คิดใช่ไหมคะ
อืม
ไม่กลัวค่ะ
แล้วเวลาที่คิดกลัวไหม
กลัวค่ะ
แสดงว่าความกลัวเกิดจากความคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีการที่จะดับความกลัวต้องทำยังไง
ไม่คิดค่ะ
เออไม่คิดวิธีการที่จะไม่คิดทำยังไง
อยู่กับพุทโธ
เออเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือต้องฝึกให้มันอยู่กับพุทโธใช่ไหมเพื่อให้มันไม่คิด
ก็คือสิ่งที่หนูกลัวคือหนูมโนเป็นจิตปรุงแต่งขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
กลับไปเมื่อกี้เรากลัวเพราะอะไร
กลัวเพราะ ว่าเราไม่ได้อยู่กับพุทโธ
เออไม่อยู่กับพุทโธเพราะอะไร เพราะเราคิด
เพราะเราคิด
ถ้าไม่คิดจะกลัวไหม
ไม่ค่ะ
เออก็แสดงว่าที่เราบอกว่าเรากลัวเพราะเราปรุงแต่งปรุงแต่งคือคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออวิธีการดับความกลัวทำยังไง
กลับมาอยู่กับพุทโธ
เออก็คือดับความคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรารู้ต้นเหตุแห่งความทุกข์ของเราเรารู้ต้นเหตุของความกลัวของเราคือความคิด ดังนั้นต้นเหตุของความกลัวคือความคิดวิธีการคือต้องดับความคิดของความกลัว อะไรแล้วแต่คิดแล้วเกิดความกลัวต้องหยุดคิด อะไรคิดแล้วไม่เกิดความกลัวคิดได้ ตอนนี้เราคิดอะไรแล้วทำให้เกิดความกลัวต้องไม่คิดในสิ่งนั้น ทุกครั้งที่ความคิดเรื่องทำให้ตัวเองเกิดความกลัวขึ้นมาต้องหยุดคิด วิธีการมีแค่นี้เลยคือฝึกหยุดคิดซ้ำๆจนกว่ามันจะหยุดคิดได้แบบถาวร การหยุดคิดทำยังไงกลับไปคิดพุทโธแทนเพื่อจะดับความคิดตัวนี้ วิธีการทำยังไงไม่ใช่ไปนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียวต้องใช้เวลาในระหว่างวันด้วย ระหว่างวันทำยังไงเวลามันจะคิดอีกแล้วคิดพุทโธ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  ในระหว่างวันเดินไปไหนก็คิดพุทโธขวาพุทซ้ายโธนั่งเฉยๆพุทโธรู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเดินทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้า พุทโธในใจให้หมดเลยไม่ให้คิดอย่างอื่นคิดแค่คำว่าพุทโธคำเดียว ถ้าคิดพุทโธคำเดียวจะคิดเรื่องที่เรากลัวได้ไหม
อืม ไม่ค่ะ แต่มันชอบแทรกมาค่ะอาจารย์
อ่า ก็นั่นไง มันแทรกอยู่แล้วหน้าที่เราคืออะไร มีสติรู้ตัวให้เร็วว่ามันแทรกมาแล้วแล้วทิ้งอารมณ์นั้นกลับไปคิดอะไร
พุทโธ
นั่นไง แต่วิธีการคืออะไรเราต้องฝึกซ้ำๆมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่ความคิดเลวชั่วจะไม่แทรกเข้ามา หน้าที่ของความเลวความชั่วมันจะแทรกให้เราคิดถึงมันเสมอเพราะอะไรเพราะมันเป็นหน้าที่ของมัน หน้าที่ความเลวความชั่วมันต้องการให้เราคิดเพื่อให้เราทำเลวทำชั่ว หน้าที่ของโรคภัยไข้เจ็บคืออาการกลัวต่อความตายมันก็มีหน้าที่ในการทำให้เราเนี่ย กลัวต่อความตายก็หน้าที่มัน ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราคือต้องไม่ให้มันกลัวต่อความตาย ดังนั้นต้นเหตุของการกลัวความตายคืออะไรคิดถึงความตายจึงเกิดความกลัว คิดว่าเราตายแล้วเราจะออกจากระบบสังสารวัฏนี้ไม่ได้คิดว่าถ้าเราตายแล้วเราจะเวียนตายเวียนเกิดไม่จบไม่สิ้นคิดแล้วว่าเราเนี่ยเมื่อตายไปเราจะไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเราต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ไปตลอดกาลของสังสารวัฏอันยาวนาน เราคิดใช่ไหมมันจึงทุกข์วิธีการคืออะไรหยุดคิด ด้วยการเอาสติไปรู้อยู่กับอะไรพุทโธแทรกมาอีกทิ้งอีกแทรกมาอีกทิ้งอีกแทรกมาอีกทิ้งอีกจะแทรกพันครั้งก็ทิ้งพันครั้ง ทำซ้ำๆมันจะแทรกน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะอะไร มันจะเบาลงเรื่อยๆกำลังของการคิดพุทโธจะหนักขึ้นกำลังของการคิดกลัวความตายจะเบาลง มันจะแทนที่กันไงถ้าเราฝึกซ้ำๆ
คือสิ่งที่หนูกลัวมันก็คือปรุงแต่งจากจิตของหนูทั้งหมดเลยใช่ไหมคะมันไม่มีจริงใช่ไหมคะ
มันมีจริงสิ ถ้าเราออกจากระบบนี้ไม่ได้มันก็มีจริงแต่คำถามมันเกิดขึ้นกับเราหรือยัง
ยังค่ะ
ยังอ้าวยังแล้วจะไปปรุงแต่งให้มันกลัวทำไมในเมื่อมันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงนั่นแปลแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถดับเหตุแห่งความทุกข์นี้ได้เราสามารถดับเหตุของความกลัวต่อความตายที่เรากำลังปรุงแต่งให้มีให้เป็นนี้ได้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรเราก็ไปสร้างเหตุเพื่ออะไรดับเหตุของการเกิดภัยเวรขึ้นในอนาคตภัยเวรในอนาคตคืออะไรภัยเวรจากความตายแต่หน้าที่เราในปัจจุบันคืออะไรดับเหตุของภัยเวรนี้ในปัจจุบันขณะด้วยการมีสติรู้อยู่กับพุทโธ ก็มันยังไม่เกิดเราสามารถอะไรเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
ง่ายๆเลยอืมฝึกซ้ำๆทำซ้ำๆทิ้งอารมณ์ซ้ำไม่ต้องคิดอย่าไปคิดถ้าคิดมันก็กลัวไงเรารู้อยู่แล้วว่าความกลัวเกิดกว่าความคิดวิธีการคืออย่าคิดมันจะได้ไม่กลัว
หนูก็ คือหนูก็สร้างเหตุปัจจัยใหม่เพื่อที่จะเปลี่ยนมันใช่ไหมคะ
ถูกต้องหรือถ้าเราจะคิดเราก็ต้องคิดพิจารณามันว่าความตายไม่น่ากลัวอย่าไปคิดถึงคือถ้าเราคิดแล้วอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความกลัวเราหยุดคิดแต่ถ้าเราคิดแล้วเอออันนี้มันมองว่าแล้วมันไม่น่ากลัวเว้ยเออเราตายแล้วเราอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้เราตายแล้วเราอาจจะไปบรรลุธรรมบนเทวดาก็ได้ ถ้าเราตายแล้วก่อนเราตายเราอาจจะไม่เวียนตายเวียนเกิดเราอาจจะบรรลุธรรมตอนใกล้ตายก็ได้เราอาจจะระลึกถึงบทธรรมพระพุทธเจ้าและสามารถถอนอุปทานขันธ์ห้าออกก่อนตายก็ได้ คือเราต้องคิดในมุมที่เป็นไปได้ไม่ปรุงแต่งให้เกิดโทษเราต้องปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
อืม
บางทีมันมันเข้ามาแทรกจน หนูหนูเกือบฆ่าตัวตายไปสองครั้งแล้วค่ะพระอาจารย์
ก็นั่นแหละเพราะเราไม่ยอมทิ้งไง เราไม่ยอมทิ้งอารมณ์คำถามคือถ้าเราทำลายชีวิตตัวเองให้ตายไป มันก็จะเข้าแก๊ปเราดิที่เรากลัวอยู่คือไม่สามารถออกจากการเวียนตายเวียนเกิดนี้ได้ อ้าวมาสร้างเหตุผิดเห็นไหมเราเป็นคนบอกเองว่าเรากลัวการเกิดการแก่การเจ็บการตายในระบบสังสารวัฏที่ตายเกิดไม่เลิกแต่เราบอกว่าเราคิดจนเกิดความกลัวจะนำไปสู่การทำลายชีวิตตัวเองมันย้อนแย้งไหม เราบอกเรากลัวการเกิดแต่ดันจะทำลายชีวิตตัวเองให้ไปสู่การเกิดแล้วการเกิดตรงนั้นจะนำไปสู่ทุคติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยไม่ใช่สุคติ อ้าวทำไมมันย้อนแย้งกันว่าความคิดเรา เห็นไหมเราตามอารมณ์ตัวเองไม่ทันมันย้อนแย้งไปหมดเราบอกว่าเรากลัวการเกิดแต่ดันไปสร้างเหตุทำลายวิธีการดับเหตุในการเกิด
ค่ะหนูก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยใหม่เพื่อเพื่อเพื่อที่จะเปลี่ยนมันใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องสร้างเหตุใหม่ตั้งสติใหม่เรื่องการทำลายชีวิตตัวเองเนี่ยหยุดคิดไปเลยอย่าไปคิดเพราะตัวนั้นมันจะทำให้เรายิ่งเวียนตายเวียนเกิดในระบบไม่จบสิ้นแล้วจะไปสู่สุขทุกขติและไม่ใช่สุคติจะลำบากลำบนทุรนทุรายชักดิ้นชักงอยิ่งกว่าการเป็นมนุษย์ เรากลัวอยู่แล้วในฐานะมนุษย์ก็มีความทุกข์พออยู่แล้วแล้วถ้าทำลายชีวิตตัวเองจะยิ่งทุกข์หนักหนาสาหัสมากกว่าในฐานะของการเป็นมนุษย์ จะเอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ
เออไม่เอาก็ต้องคิดอยู่ในมุมที่ถูกต้อง ต้องอยู่ในฝ่ายของกุศลอย่าไปอยู่ในฝ่ายอกุศลที่เป็นฝ่ายของความเศร้าหมองตื่นรู้ตื่นตัวในธรรมะพุทธเจ้าพิจารณาใคร่ครวญตามหลักธรรมให้ถูกต้องอย่าไปพิจารณาให้เกิดความกังวลกังวลนี้เรียกว่าอารมณ์ของนิวรณ์ห้าเป็นการพยาบาทเบียดเบียนเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองใช้ไม่ได้ต้องรักษาฝ่ายกุศลด้วยการคิดเฉพาะฝ่ายกุศลคิดอะไรแล้วไม่เกิดความเศร้าหมองต้องคิดไปในมุมนั้นคิดใคร่ครวญธรรมะพุทธเจ้าระลึกถึงความคำสอนพุทธเจ้าระลึกถึงว่าการตายเนี่ยเป็นโทษเราต้องดับเหตุในการตายด้วยการมาสร้างเหตุปัจจัยในอริยมรรคมีองค์แปดด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาการทำลายชีวิตตัวเองเป็นการผิดศีลเพราะเป็นการทำลายชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอยู่ในกุศลเสมออย่าไหลไปทางอกุศล
ค่ะ
อืม
คือหนูก็ต้อง ละทิ้งความคิดนี้ละทิ้งความคิดปรุงแต่งนี้ค่อยๆฝึกไปแล้วก็เปลี่ยนเหตุปัจจัยตามที่
เท่านั้นนะตั้งใจปฏิบัติภาวนาติดตรงไหนก็มาถาม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าสาธุ